สวัสดีครับ สรุปประเด็นสำคัญรายการโหนกระแสวันที่ สิบเจ็ด ตุลานะครับ วันนี้ก็มีหลายเรื่องให้ตามต่อเกี่ยวกับ The iCon นะครับ เรื่องแรกคือเหมือนกับมันจะมีการพูดถึง last boss ที่อยู่เบื้องหลังหรือว่าผู้ที่ได้ผลประโยชน์ของของเรื่องนี้อะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับ ก็คือเป็นเจ้านายเก่าของบอสพอลนะครับ ที่ชื่อคุณธเนศ ซึ่งบอสพอลเนี่ยเคยทำงานกับคุณธเนศแล้วก็มีการตั้งชื่อทีมว่าชื่อ The iCon นะครับ ก่อนที่จะแยกตัวออกไปและไปเปิดบริษัท The iCon ในปัจจุบันนะครับ ซึ่งทางคุณธเนศก็ยืนยันว่าหลังจากลาออกไปแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันนะครับ แล้วมันก็จะมีประเด็นที่ว่าทนายตั้มเขามาถามนะครับ ว่าเหมือนกับว่ามันจะมีชื่อผู้ถือหุ้นของ The iCon อะไรเงี้ย แล้วจะมีอยู่ท่านหนึ่งที่แบบถือหุ้นอยู่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็จะสงสัยว่าเป็นเหมือนกับใช้ชื่อโนมินีหรือแบบว่าตัวแทนอะไรอย่างนี้หรือเปล่า แล้วคุณรับผลรับผลประโยชน์จริงๆคือคุณธเนศ แต่ปรากฏว่าตรวจสอบแล้วชื่อนั้นคือแม่ของบอสพอลนะครับ ประเด็นนี้ก็เลยจบไป แล้วก็มันจะมีเรื่องของการแบบว่าร้องมีคนมาร้องเรียนคุณธเนศว่าแบบทำธุรกิจเหมือน The iCon นี่แหละอะไรเงี้ย แกก็อธิบายว่าเหมือนกับการทำธุรกิจอ่ะมันก็ไม่ใช่คนทุกคนจะประสบความสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย ดังนั้นถ้าจะอ่านแต่คอมเมนต์ที่แบบมีคนมาโจมตีอะไรเงี้ย มันก็ไม่ มันก็ไม่จบไม่สิ้นอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับ ก็เหมือนกับว่ามันก็โอเค มีเหตุมีผลอยู่ในระดับหนึ่งอะไรนะครับ ก็คือหมายว่าการเป็น last boss หรือความเกี่ยวข้องของของคุณธเนศก็ก็จบไปนะครับ แต่เออมันมีความรู้ด้วยก็คือเหมือนกับเอ่ออันเนี้ยฟังมาหลายเทปแล้ว แต่ก็ไม่เก็ต เพิ่งจะมาเก็ตเทปนี้ว่าเหมือนกับว่ามันจะมีคำว่าการตลาดแบบตรง อันเนี้ยคือเหมือนกับเป็นการขายออนไลน์นะครับ เหมือน Shopee Lazada อะไรเงี้ยประมาณนั้น ส่วนการตลาดแบบขายตรง อันเนี้ยจะต้องมีคนแล้วก็มีแผนการตลาด ก็คือจะเป็นพวกกิฟฟารีนอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับ ของ The iCon น่ะอยากจดแบบแบบเหมือนกิฟฟารีน แต่ว่าทางสคบไม่อนุมัตินะครับ ก็เลยไปจดแบบออนไลน์ ก็คือทำธุรกิจผิดประเภทอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับ ก็คราวนี้มันก็จะเป็นเรื่องของการถอนใบอนุญาตที่ที่มีการพูดถึงไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับประเด็นถัดมานะครับ คือเรื่องของอดีตภรรยาของบอสพอที่มีชื่ออยู่ในคนที่แบบว่าประมาณชื่อที่สามนะครับ ประมาณว่าเป็นหนึ่งในชื่อที่โดนอายัดทรัพย์อะไรเงี้ย ก็คือเจ้าตัวก็มาในรายการนะครับ แล้วก็มาอธิบายว่าแยกกันอยู่ตั้งแต่ปีหกสิบแล้วก็หย่าขาดแบบหย่าขาดจริงจังอ่ะตั้งแต่ปีหกสิบสองนะครับ แล้วก็มีได้เงินก้อนหนึ่งก้อนตอนที่หย่ากันกับทุกวันนี้คือได้รายเดือนนะครับ จากบอสพอก็เหมือนกับเป็นค่าเลี้ยงดูลูกอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ตอนนี้คือโดนอายัดหมด แล้วก็ประเด็นที่มาออกรายการคือเหมือนกับว่ามันจะมีบางเพจที่เอารูปลูกของ บอสพอลนะครับก็คือเป็นลูกสาวอายุประมาณสิบสี่อะไรประมาณนั้นไปลงเพจแล้วทำให้กลายเป็นว่า เหมือนโดน สังคมโจมตีทั้งๆที่ในความเป็นจริงคือบอสพอลเขาไม่ได้แบบ ให้สิทธิ์เขาให้สิทธิ์การเลี้ยงดูลูกกับภรรยาก็คือหมายความว่าไม่ได้สนิทกันแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แต่ว่าโดนแบบสังคมโจมตีไปแล้วเขาก็แบบ ในฐานะแม่ก็แบบอยากออกมาปกป้องลูกอะไรเงี้ยประมาณนั้นแล้วตอนนี้พอมันมีชื่อขึ้นก็กลายเป็นว่า ญาติพี่น้องโดนโจมตีกันไปหมดอะไรเงี้ยแต่ก็ยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องนะครับอันนี้ก็แบบ ให้แยกแยะกันด้วยประมาณนั้นนะครับแล้วก็ประเด็นสุดท้ายคือ มันจะจบรายการแล้วแหละแล้วก็มีการพูดถึงบอกว่า อันนี้เอ่ยชื่อเลยแล้วกันนะครับคือท่านววชิรเมธีที่มันมีแบบ มีคลิปออกมาก่อนหน้านี้แล้วว่าเหมือนกับ อยากรวยเร็วต้องแบบ The Icon สิอะไรเงี้ยอันเนี้ย ทางทนายเดชาแกก็บอกว่าเนี่ยมันมีหลักฐานนะเนี่ย มี ภาพการให้เงินนะครับแล้วก็แบบ เนี่ยจำนวนหนึ่งล้านบาท ก็เหมือนกับอย่างเงี้ยมันถือว่าเป็นพรีเซนเตอร์หรือเปล่าอะไรเงี้ยกับมีถึงขั้นแบบมีตาลปัตรรูป The Icon อะไรเงี้ยนะครับซึ่งแบบ มันมันถูกมันควรหรือเปล่าแล้วก็ขนาด เรื่องมันมาถึงขนาดนี้แล้วแต่ทำไมยังไม่มีใครเหมือนกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับพระยังไม่มีใครออกมาเคลื่อนไหวอะไรเงี้ยเพราะแต่ละคนก็บอกว่าเส้นใหญ่หรือเปล่าอะไรประมาณนั้น ก็อันนี้เดี๋ยวก็ต้องมา ตามดูกันต่อนะครับว่า จะมีอะไรเกิดเกิดขึ้นหลังจากนี้นะครับแล้วก็ถ้าใครอยาก ตามข่าวเดียคอนผมมีทำคลิปไปถลายถลายดูกันได้นะครับว่าสรุปไปหลายข่าวอยู่เหมือนกันก็ถ้าใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็ติดตามกันนะครับ